สวัสดีค่ะกิฟ Open Road ค่ะ วันนี้นะคะก็นำยนตกรรมสุดหรูให้ในเรื่องของความประหยัดแล้วก็ความปลอดภัยสูงสุดด้วยค่ะ คันที่จะนำเสนอวันนี้นั่นก็คือ Volvo S80 D4 ปี 2015 นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงสภาพไม่ต้องพูดถึงค่ะ สวยใสทั้งภายนอกภายในกันเลย อย่างนั้นหน้าของเขานะคะ ก็มาพร้อมนี้เลยค่ะ กระจังหน้าที่เป็นโครเมียมสีเงิน เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในส่วนฝากระโปรงของเขานะคะ ก็จะมีเหลี่ยม มีสันแบบนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ภายใต้ฝากระโปรงของเขานะคะ ก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,000 cc ให้กำลังสูงสุด 167 แรงม้า ห้องเครื่องไม่เยิ้มไม่ย้อย สติกเกอร์มอกต่างๆ ยังอยู่ครบ ในเรื่องของความแรงความเร็วไม่เป็นรองใคร เจ้าของเดิมนะคะ service ตามระยะตลอด และคันนี้การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนล้อของเขานะคะ เป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว หน้าเงาสีเทาแบบนี้เลยค่ะ แถมนะคะ ยางยังใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ซื้อไปนะคะก็ใช้งานต่อกันยาวๆได้เลย ในส่วนของกระจกมองข้างของเขาเป็นแบบพับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในตัวแบบนี้เลย มาพร้อมกับระบบ Blind Spot ด้วยนะคะ เป็นการแจ้งเตือนในมุมอับเวลา มีอะไรเข้ามากระชั้นชิดกับเราไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือว่ารถนะคะ เปิดการมองเห็นเพิ่มความปลอดภัย ในส่วนของมือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มาพร้อมกับระบบ keyless สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้สะดวกสบายทั้ง 4 บานเลยนะคะ ถ้าต้องการล็อกก็แค่สัมผัสเบาๆแบบนี้ค่ะรถก็จะล็อกอัตโนมัติแล้วนะคะ บอกเลยว่าง่ายต่อการใช้งานสุดๆเลยค่ะ ในส่วนเส้นสายของเขานะคะ ก็จะมีความคมชัดนะคะ คาดด้วยโครเมียมสีเงินแบบนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยงามโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีความโค้งมนตอบรับกับตัวรถแบบนี้ ในส่วนของไฟท้ายบอกเลยว่าเป็น signature ของ Volvo เพราะออกแบบมาไม่ซ้ำแบบใคร ด้านในเป็น LED เต็มระบบแบบนี้ค่ะ ด้านหลังก็มาพร้อมกับเส้นสายที่เป็นโครเมียมสีเงินแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้มาพร้อมกับโลโก้ S80 นั่นก็คือชื่อรุ่นของเขานั่นเอง ในเรื่องของความปลอดภัยคันนี้ก็จัดมาให้เต็มเซ็นเซอร์รอบคัน ด้านหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้ง 4 จุดแบบนี้เลยค่ะในส่วนของฝาท้ายของเขานะคะ ก็สามารถสัมผัสเบาๆแบบนี้เปิดขึ้นมาใช้งานได้เลยค่ะ ภายในน้องกิ๊บบอกเลยนะคะว่า คือกว้างสุดๆแบบนี้เลย เบาะแถวที่ 2 ของเขายังสามารถพับราบลงไปได้ ก่อนที่เราจะพับราบเรา แปะมือเบาๆตำแหน่งนี้นะคะ นี่2ตำแหน่งนี้ แล้วจากนั้นก็พับเบาะลงไปเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้ได้อีกมากมายเลย ในส่วนตำแหน่งตรงนี้นะคะ สามารถเปิดขึ้นมาดูในเรื่องของอุปกรณ์ฉุกเฉินได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงยางอะไหล่ทุกอย่างยังอยู่ครบแบบนี้เลย เจ้าของเดิมนะคะ ดูแลมาดี ครบถ้วนทุกอย่างเลย บอกเลยว่าภายในของเขาคือกว้างมากๆ ตกแต่งได้สวยงามมาพร้อมกับสีทูโทนแบบนี้เลยค่ะ น้ำตาลสลับสีดำนั่นเองนะคะ เบาะทุกตำแหน่งที่นั่งเนียนนุ่ม ไม่ฉีกขาดแตกลายงาแต่อย่างใด มาพร้อมกับปีกกระชับเบาๆแบบนี้ เวลานั่งนะคะลดการเมื่อยล้าได้ดีออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของเรา ที่สำคัญมีการกุ้นขอบสีสวยแบบนี้ให้ด้วย เพิ่มความโดดเด่นเข้าไปอีกค่ะบอกเลยว่าคันนี้คนไหนได้ไปก็ใช้งานกันยาวๆมีความสุขกับการใช้รถอย่างแน่นอน เพราะทุกอย่างเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลถนอมมาได้ดีมากๆ เบาะคู่หน้าของเขานะคะ เป็นการปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับ memory ได้ 3 ระดับด้วยกันค่ะ ถ้ามีการสลับกันขับนะคะ ก็สามารถตั้งค่าเอาไว้ได้เลย เพื่อความสะดวกสบายในการใช้รถครั้งต่อไป ในส่วนตำแหน่งของคนขับนะคะ ก็มาพร้อมกับพวงมาลัย Multifunction นะคะ เป็นลายไม้สีสวยแบบนี้เลยค่ะ ในเรื่องของริ้วรอยมีไหมก็มีบ้างค่ะ แต่น้อยมากๆนั่นเอง สวยงามสุดๆเลย ในส่วนของแอร์นะคะ ก็มีรอบทิศทางนี้เลย บอกเลยว่าคันนี้แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน ในส่วนของการปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ ก็สามารถแยกฝั่งซ้ายขวาได้ตามใจชอบนั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะบอกเลยว่าเครื่องเสียงของเขาเนี่ยคือดีมากๆ เครื่องเสียงระดับ high-end เลยนะของ PS Premium นั่นเองค่ะ ต้องมาลองฟังกันดูนะคะว่าเสียงจะเพราะแค่ไหน ในส่วนของเกียร์ของเขานะคะ เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้าเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมกับลายไม้สีสวยที่ตกแต่งด้านข้างๆแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆสำหรับคันนี้เป็นรถผู้ใหญ่ใช้ ภายในยังดูสะอาดเอี่ยมทุกจุดอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปนั่งด้านหลังกันดูนะคะ ว่าจะนั่งสบายเหมือนด้านหน้าแบบนี้ไหมไปกันค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็นั่งสบายไม่แพ้ด้านหน้าเลยเบาะเลยนะคะว่าเบาะเนี่ยเป็นเบาะที่นั่งแล้วสบายสุดๆ เวลาเราเดินทางไกลๆลดการเมื่อยล้าของการเดินทางไปได้เยอะเลยค่ะ เห็นห้องโดยสารกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้ยังมีแอร์ตอนหลังให้กับท่านทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนแผงประตูของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับลายไม้สวยๆและมีม่านบังแดดให้ด้วยค่ะ บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ สภาพคือดีทุกจุดจริงๆค่ะ คนไหนได้ไปใช้งานบอกเลยว่าใช้งานต่อกันยาวๆเลยค่ะ 399,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ อย่าลืมเข้ามาชมกันจริง และทดลองขับกับเราได้ทุกวันตั้งแต่8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งสำหรับวันนี้กิฟกับ Volvo S80 D4 ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ